สวัสดีครับพี่น้องครับเมื่อนี้ผมมาเฮ็ดสัญญานะครับ งานบุญกฐินครับพี่น้องครับ วันที่ ยี่สิบ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งบ้านเจ้าภาพครับแต่ว่าเจ้าภาพอของเพิ่นนี่สิอยู่ทางอเมริกาครับบ่ได้จ้างหมอลำคณะเดียวได้พี่น้อง วันที่ ยี่สิบเจ็ด บอยสิริชัยใจเกินร้อย วันที่ ยี่สิบแปดคำผุนละมิตร วันที่ ยี่สิบเก้า วีระพงษ์วงศิลป์ครับพี่น้องครับใจบุญทุกท่านในนี้เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งกันครับว่า บ้านเพิ่นอลังการขนาดไหนครับเลื่อนไทยครับพี่น้องครับไปเบิ่งครับ เฮาสิพาพี่น้องมาฮู้จักกับ คุณพี่สมจิตครับผมคร
สวัสัดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ ครับเห็นบอกว่ามื้อนี้ล่างานมาพร้อมแม่นบ่ครับ
ค่ะ
อ่าเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ค่ะ
จ้างหมอลำสามคณะครับพี่น้องเดี๋ยวสิเพิ่นเจ้าของบ้านจะพาขึ้นในเบิ่งเนาะเป็นเป็นไอเป็นของผู้ใดก็ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เป็นของน้องไส้
เป็นของน้องชาย ชานรงค์เปิ้งนูค่ะ
อ่าคุณชาญณรงค์เพิ่นอยู่อเมริกา
ค่ะ
อันนี้มาหาคุณตาครับอันนี้เป็นคุณพ่อเนาะ
อันนี้คุณตา ค่ะ
คุณพ่อนะครับ คุณตา
เอาสวัสดีครับนายแม่พอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันอันอันนี้ผู้ใดครับ อันนี้ผู้ใด
อันนี้พี่สาวค่ะ
พี่สาวเนาะเอาพาพี่น้องย่างเข้าไปข้างในครับวันนี้ครับ อันนี้คุณยายครับพี่น้อง อันนี้คุณยายเนาะคุณยายสวัสดีครับ อ่าสวัสดีอันนี้แฟนคลับคำผุนเรามีสุขุสุขคนครับเนี่ยครับ
โอ้แฟนคลับ
อ
จ้า
ค่ะแฟนคลับ่อัน
าแต่ขนาดมือไม่สัญญายังมวนขนาดนี้พี่น้อง พูดนะครับทั้งบุญแต่ว่าที่พาพี่น้องเข้าไปเบิ้งสันลางก่อนเนาะพี่สมจิตเขาเข้าไปเบิ้งสันลางก่อนครับว่า
ไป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 
อ่าพี่น้องทั่วโลกได้เบิ้งเลยครับเดี๋ยวดิส่งให้คุณอ่าคุณชาญณรงค์เบิ้งนำอ่านะครับ เบิ้งดูพี่น้องอันนี้เป็นเป็นเป็นบ้านพักเล่านะครับเด้อเป็นบ้านพักเล่านะครับ เป็นบ้านพักเล่า
ไปเพราะแต่เก้าอี้ออก
อันนี้เป็นบ้านของน้องไส้อ่าสร้างไว้เป็นบ่ครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมโอ้ยงามขนาดเพิ่นเฮ็ดอีหยังน้องน้องไส้อยู่ต่างประเทศนะครับ
เปิดร้านอาหารไทยค่ะ
เตเอามาล่ำไปน้ำนี่เด้อ
ค่ะ
แล้วว่าเสี่ยวคำผุนเรามิดไปอยู่เด้
ค่ะ คิดว่า คิดว่าอยู่ค่ะ
ครับแต่ว่าพี่สมจิตต้องพาไปเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ามาถ่ายเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องเบิ่งครับ อันนี้ชั้นล่างนี่ครับพี่น้องชั้นล่างนะครับชั้นล่างนะครับชั้นล่างนะครับโอ้ยพี่น้องแต่เป็นงามหลายนะครับบ้านหมอลำบ่ได้เคิงเลยครับผมอ่าอย่างงามเลยครับว่างกับว่าได้ไปครับพี่น้องเอาบัดนี้เฮาขึ้นไปบนบ้านครับบัดนี้ครับ
ค่ะ
ครับ เปิดบ้านอ่านะครับเกินนะเปิดบ้าน พี่น้องครับบ้านเพิ่นคือยังว่างนี่แหละครับ พี่น้อง เบิ้งครับไม้สักนะครับทั้งหลังด้วยครับพี่น้องไม้สักทั้งหลังเขาที่มีโอกาสได้ขึ้นไปข้างเทิงบ้านนะครับ เพิ่นเปิดบ้านให้เบิ้งอีหลีนะครับเดี๋ยวขึ้นไปข้างเทิงครับพี่น้องครับ น้ำมาครับ โอ้ เนาะงามครับพี่น้องงามครับอีหลีเดี๋ยวเดี๋ยว เบิ้งครับพี่น้อง มีเทวดารักษาน้ำนะครับสององค์นะครับ เทวดารักษานะครับ ตามโหราศาสตร์เพิ่นครับ สุดยอดอีหลีครับพี่น้องขึ้นไปครับไปเนี่ยครับ โอ้ อย่างงามเลยพี่น้อง อย่างงามเลยครับโอ้พี่น้องครับไม้สักทั้งหลังครับ โอ้ขึ้นมาข้างเทิงครับพิพิธภัณฑ์ครับพี่น้อง อ่าพิพิธภัณฑ์นะครับเบิ้งนะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อใหญ่หมอลำมายาม เพิ่นเปิดบ้านเลยนะครับเพิ่นเปิดบ้านได้ครับพี่น้องครับ
ไหว้ก่อนค่อยเข้าบ้านค่ะไหว้ก่อนค่อยเข้าบ้านค่ะ
อ่า ครับเมื่อหนึ่งกับเทวดาสององค์อยู่ข้างล่างแล้ว
จ้ะ จ้ะ
ข้างเทิงกับมี อา ผมว่ากล้าเข้าไปแล้ว <laughs> ต้องต้องมีเจ้าของบ้านพาไป
เชิญค่ะ
เออไม่อย่าบ้านนี้ก็ขอมีโชคมีโชคมีชัยเด้อป้าพี่น้องขออนุญาตด้วยครับส่วนตัวส่วนตัวเด้อคุณตาคุณยายก็ดีครับ โอ้พี่น้องครับงามอีหลีครับงามอีหลีครับบ้านเพิ่น โอ้ไม้สักทั้งหลังเด้อครับพี่น้อง โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่เพิ่นอนุญาตให้เฮาทายเนาะพี่น้อง โอ้พี่น้องครับ โอ้นะครับ อย่างงามเลยครับพี่น้องครับโอ้ยอันนี้ ก็เป็นห้องพระด้วยครับพี่น้อง
อ้าวห้องนี้เหรอ
ครับห้องพระเลยครับ
ห้องนี้
โอ้อย่างงามเลยครับ โอ้นะครับพี่น้องผู้ใดผ่านมาผ่านไปเด้อ อยากอยากมาเห็นนะครับอยู่บ้านอ่าบ้านพ้นบกนะครับบ้านเจ้าภาพเพิ่นอยู่บ้านพ้นบกนะครับอยู่บ้านโพนบกนะครับ อ่า ปาดห้องนี้
นี่ค่ะห้องหนึ่ง
โอ้ทุกซอกทุกมุมเพิ่นอนุญาตให้เฮาอีหลีครับ เบิ่งดูพุ่นนะครับพี่น้อง ผมว่ารายการทีวีต้องมาถ่ายทำแล้วล่ะครับผม <laughs> งามครับงามเนี่ย นะครับพี่น้องครับเอาพี่น้องผู้ใดอยากรู้จักได้ครับเด้อพี่น้องอ่า อยากมาเบิงบ้านเล่าเด้อครับเด้อมาอยากมาเบิงบ้านเล่าให้มาได้นะครับอยู่บ้านโพ้นบกนะครับบ้านโพ้นบกตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับมีคุณตาคุณยายนี่นะครับเจ้าภาพเจ้าภาพเฮานะครับคุณตาคุณยายนะครับแล้วก็มีคุณคุณยายอยู่ข้างล่างคุณยายคุณยัง
ยายยาย จ้ะ
อ่าเดี๋ยวมามาหาคุณพี่สมจิตนะครับ
มาหาคุณพี่สมจิตและคุณพี่ค่ะ
อ่าครับ อ่านี่ครับถอดแมสแน่นะผู้เพื่อนเออนี่ผู้เบิ่งแย่งนะครับผู้เบิ่งแย่งนะครับเนี่ยผู้เบิ่งแย่งเออผู้ดูแล
ดูแลค่ะ ดูแลผู้ผู้สูงอายุด้วยค่ะ
นะครับ ครับ
ค่ะ
คุณพี่สมจิตอ่าอันนี้ผู้ที่ประสานงานนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ให้นะครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆนะครับ
ค่ะ
คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้พี่น้องเดี๋ยวมีโอกาสจะให้พี่น้องได้เบิ่งใหม่ไปเฮ็ดสัญญาบ้านไหนผมก็จะถ่ายให้เบิ่งจังซี่แหละครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณชาญณรงค์น้ำครับอยู่ทางอยู่ทาง
ค่ะ
ยู เอส เอ เนาะ
ค่ะ
เจ้าของร้านอาหารนะครับขอบคุณหลายๆครับฝากพี่น้องกด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเดี๋ยวดิส่งให้ไอ้เบิ้งนะครับ YouTube พี่น้องได้เบิ้งสุขุสุขคน
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับคุณตาบ๊ายบาย
พ่อบายบายพ่อบายบายพ่อบายบาย
บ๊ายบาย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  ขอบคุณครับ
มือเป้าเก็บ
โอ้งามคักงามแน่พี่น้องเบิ่งคุณตาแล้วก็ย่างมาถึงบ้านนะครับ เบิ่งเลยครับพี่น้อง ไม้สักทั้งหลังครับ อลังการอีหลีนะครับ อลังการมากๆครับ มูลค่าผมก็อยากถามครับน่าจะหลายล้าน ไม้สักทั้งหลังกันบ่ครับพี่สมจิตอันเนี่ย
ค่ะ
เบิ่งเลยครับพี่น้องงามบ่ครับพี่น้องงามบ่เบิ่งเลยครับ ไม้สักทั้งหลังนะครับเป็นเป็นเจ้าของร้านอาหารอยู่ทาง ยู เอส เอ อยู่รัฐนี่ยังครับพี่สมจิต
รัฐอ่า อยู่นิวเจอร์ซีย์ค่ะ
นิวเจอร์ซีย์ซื้อร้านซื้อซื้อซื้อร้านจำได้บ่ครับ
ชื่อร้านอาหารไทยเชอรี่
ไทยเชอรี่เอาเมื่องานเบิ่งว่าเราสิได้มาหรือบ่ได้มาครับพี่น้อง <laughs> เออแต่ว่าใจบุญอีหลีครับพี่น้องครับ ใจบุญอีหลีนะครับ
เราเล่าย่ำไหนแล้วปฏิเสธย่ำนั่น